อ๊ะอาย หวนเจอซุปตาร์พระเอกคนนี้ ดีใจ ผ่านไปกี่ปีพี่ยังจำได้ หวนเจอพระเอกคนนี้อีกครั้ง ก่อนหน้านี้อ๊ะอาย กรณิศ เล้าสุบินประเสริฐเผยภาพร่วมเฟรม ติ๊กเจษฎาภรณ์ไปแล้วล่าสุดวันนี้ 6 เมษายน 66 สาวอ๊ะอายได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์ภาพร่วมเฟรมต่อธนภพลีรัตนขจรพระเอกดัง ที่หวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง โดยสาวอ๊ะอายบอกว่าดีใจมากที่พี่ต่อจำอ๊ะอายได้ ยกมือทักน้องก่อนด้วยพร้อมทั้งบอกว่าเจอกันตั้งแต่ตัวเท่านี้ทำมือประมาณเอวย้อนกลับไป ชมผลงานน้องกับพี่ต่อได้ใน ICU พยาบาลพิเศษเคสพิศวงทาง Netflix นะคะ พยาบาลพิเศษเคสพิศวงอ๊ะอาย อ๊ะอาย 4EVE ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และชมความน่ารักแถมหลุดโฟกัสพี่ต่อหล่อเวอร์ แถมหน้าเด็กหน้าเป๊ะไม่มีเปลี่ยนเหมือนถูกสตาร์ฟไว้เลยจ้า